ก่อนรุ่งอรุณแห่งอารยธรรม กองทัพต่างดาวได้ลงมายังดาวเคราะห์โลกแห่งนี้ และสิ่งต่างๆก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
และพวกเขาก็สร้างมนุษย์ขึ้นมาให้เป็นทาสและคนรับใช้ของพระเจ้า
คนหลายล้านคนเชื่อว่าพวกเราเป็นสิ่งที่มนุษย์ต่างดาวได้สร้างสรรค์ขึ้น
พันธุกรรมของมนุษยชาติเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดใน ประวัติศาสตร์ของโลกเราครับ
พวกเขากล่าวว่าบรรพบุรุษของเราได้เปิดเผยความเป็นจริงในเงื่อนงำที่ลึกลับที่สุดที่พวกเขาเหลือทิ้งเอาไว้
เมื่อถ้อยคำโบราณเหล่านี้ กล่าวถึงสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดซึ่งลงมาจากท้องฟ้า พวกเราก็อาจจะคิดได้ว่า เฮ้ย อีทีคงจะมาเยี่ยมเรา
หรือมนุษย์ต่างดาวมาแต่งงานกับมนุษย์โบราณจนทำให้วิวัฒนาการของเราก้าวกระโดดหลายพันปี ชายผู้หนึ่งกล่าวว่าเขามีข้อพิสูจน์
ผมเชื่อว่าสตาร์ชายไม่ใช่มนุษย์แท้ๆ
แต่คนอื่นก็ยังไม่แน่ใจ
นักวิทยาศาสตร์ยังละเลยต่อเรื่องนี้จนกระทั่งพวกเขาพบหลักฐานบางอย่างที่สนับสนุนความคิดนั้น
ผู้ที่เชื่อถือและผู้ที่ยังสงสัยมองทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณนี้จากหลายแง่มุม เพื่อจะดูว่ามันคือเรื่องจริงหรือเป็นเพียงเรื่องไร้สาระ เมื่อหลายพันปีก่อนมนุษย์รวมกลุ่มกันอยู่รอบกองไฟ ดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย พวกเขาไม่มีอะไรมากมายรวมไปถึงความคิดเกี่ยวกับโลกที่อยู่นอกถ้ำของตนเอง แต่ในวันหนึ่งขณะที่เรื่องราวดำเนินอยู่นั้นจักรวาลก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เนื่องจากในวันนั้นเมื่อหลายพันปีก่อน มนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนลงมายังโลกเพื่อติดต่อสัมพันธ์กับมนุษย์ นั่นคืออะไร นักบินอวกาศจากต่างดาวมาจากดาวเคราะห์ดวงอื่นเช่นนั้นหรือไม่ ฟังดูเหมือนเรื่องไร้สาระแต่ถ้าคุณเชื่อ คุณก็จะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป คนหลายล้านคนทั่วโลกเชื่อว่ามันเป็นเช่นนั้น ต้องขอบคุณความพยายามของยอดนักเขียนเอริช วอน ดานิเคนและผลงานขายดี Chariots of the Gods
เป็นหนังสือที่กระตุ้นจิตใจอย่างที่สุดครับมันทำให้เกิดข้อถกเถียงไปทั่วโลก มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นความคิดอะไรใหม่ๆหรอกครับ มันไม่ใช่ของใหม่อะไรมากมาย
วอนดานิเคนได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่แทบจะอธิบายไม่ได้อยู่ในบันทึกประวัติศาสตร์โบราณ เขากล่าวว่ามนุษย์ต่างดาวลงมายังโลก แต่เขาไม่อาจบอกได้ว่าทำไม นับตั้งแต่หนังสือของเขาออกมาในปี 1968 ทฤษฎีก็ได้พัฒนาเหตุผลเรื่องมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลกของเรามากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องเป็นเช่นนี้ นานมาแล้วณที่ไกลแสนไกล ดาวเคราะห์ที่คล้ายคลึงกับเราเกิดปัญหาเรื่องดาวเคราะห์ร้อนขึ้น สิ่งเดียวที่ช่วยป้องกันบรรยากาศไม่ให้ถูกกัดเซาะจากรังสีที่แผดจ้าจากดวงอาทิตย์คืออะไร มันคือทองคำ แต่พวกเขาต้องการทองคำจำนวนมาก ดังนั้นสิ่งมีชีวิตจากดาวเคราะห์ที่ห่างไกลจึงออกค้นหาไปทั่วจักรวาลเพื่อหาแหล่งทรัพยากร บางทีพวกต่างดาวจะพบพวกเรา และได้พบกับดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยทองคำ พวกนั้นจึงเข้ามาที่นี่ทำให้เรากลายเป็นทาสเพื่อขุดเหมืองทองคำให้กับพวกเขา ขณะที่อยู่ที่นี่ พวกเขาได้สร้างสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ไว้มากมาย อย่างเช่นพีระมิดที่มีอยู่ทั่วโลก ตั้งแต่อียิปต์ไปจนถึงอเมริกา พวกเขาใช้สิ่งปลูกสร้างเหล่านี้เพื่อใช้ในการนำทาง และเป็นจุดลงจอดของยานอวกาศ พวกเขาอาจจะดูเหมือนกับพวกเรา หรืออาจจะแปลกประหลาดกว่านิดหน่อย ไม่ว่าพวกเขาหน้าตาอย่างไร แต่ผู้มาเยือนเหล่านั้นน่าจะสอนเทคโนโลยีใหม่ๆกับเราได้ จิออร์จิโอ โซคาลอส เป็นบุตรบุญธรรมของเอลิช วอนเดนิเคน วันนี้เขานำทฤษฎีนักบินอวกาศยุคโบราณมาสู่คนรุ่นใหม่
ถ้าพูดกันถึงในทางเทคนิคแล้วนะครับ เราอยู่กันในแบบยุคโบราณ และพวกเขาได้ผลักดันเราอย่างนุ่มนวลไปในทิศทางที่ถูกต้อง พวกเขาสอนคณิตศาสตร์แก่เรา พวกเขาสอนเรื่องดาราศาสตร์แก่เรา การเกษตร และก็ยังอื่นๆอีกมากมาย พวกเขาได้แนะแนวเราไปสู่ทิศทางที่ถูกต้อง
แต่แน่นอน สิ่งสำคัญที่สุดในเทคโนโลยีจากต่างดาวนี้ก็คือเทคโนโลยีการทำเหมือง เพื่อจะได้สิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนั่นคือทองคำและเราอาจถามว่า แล้วหลักฐานเรื่องนี้อยู่ที่ไหน ดูเหมือนว่าบทพิสูจน์อยู่ล้อมรอบตัวเรานั่นเอง
ถ้าลองดูให้ดีเรามีพื้นที่ทางโบราณคดีครับ และก็มีหลักฐานที่เป็นบันทึก เมื่อคนพื้นเมือง ได้ถามมนุษย์เหล่านี้ว่าพวกคุณมาจากไหนกัน พวกเขาไม่เคยชี้มือไปทางมหาสมุทร พวกเขากลับชี้ขึ้นไป บนท้องฟ้านะครับ
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วย นักโบราณคดีที่เชี่ยวชาญอย่างเคนเฟเดอร์คิดว่าผู้สนับสนุนแนวคิดนักบินอวกาศโบราณ เห็นเพียงแค่สิ่งที่พวกเขาต้องการจะเห็น
สำหรับพวกเขา มันเหมือนกับองค์กรสันติภาพแห่งต่างดาว คนพวกนี้มาจากนอกโลก เข้ามายังโลก พวกเขามองดูรอบๆ หลังจากที่เข้ามาแต่งงานกับพวกเราสักพักหนึ่ง พวกเขาก็อาจจะพูดว่าเราจะช่วยเหลือผู้โง่เง่าที่น่าสงสารเหล่านี้
แต่ผู้ที่เชื่อก็ได้เห็นข้อพิสูจน์ความคิดของพวกเขาในสิ่งปลูกสร้างและสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นในยุคโบราณ
ทฤษฎีของผมก็คือพีระมิดนี้คือเครื่องจักรนะครับ
สถานที่แห่งหนึ่งที่เราสามารถหาหลักฐานได้ก็คือที่นี่ในอเมริกาเหนือใกล้กับเม็กซิโกซิตี้ นักทฤษฎีนักบินอวกาศต่างดาวเทสเรนเชื่อว่าเมืองเทโอทิฮูคานเมืองโบราณที่ลึกลับนี้คือสถานที่ซึ่งมนุษย์ต่างดาวเคยขุดเหมืองแร่ทองคำเอาไว้
ตามทฤษฎีแล้วน่าจะมีอะไรบางอย่างกระทำกับพลังของพีระมิดรังสีคอสมิกลมสุริยะ ใครจะรู้ว่าในการผสมผสานกับรูปทรงของพีระมิดจะเป็น ช่องทางให้พลังงานและปฏิกิริยากับแร่ไมก้าจะทำให้ปฏิกิริยาทางเคมีเกิดขึ้นที่ช่วยให้สิ่งที่ออกมาก็คือทองคำนั่นเอง
แต่เมืองเทโอทิฮูคาน ไม่ใช่สถานที่เดียวที่มนุษย์ต่างดาวลงมาและเข้ามาปกครองพวกเรา ทั่วโลกมีสิ่งปลูกสร้างแปลกและลึกลับที่ดูเหมือนว่าจะออกแบบและสร้างสรรค์จากบุคคลในโลกอื่น ไม่ห่างจากเทโอทิฮูคานมากนัก คือชิเชนอิซามีลานจอดอยู่ที่ด้านบนของตัวพีระมิดหลักด้วย และที่บาเบกอยู่ทางตอนเหนือของเลบานอนคือซากโบราณก้อนหินขนาดมหึมาหรืออะไรบางอย่าง แต่บางทีลานจอดที่เป็นปริศนาที่สุดก็คือ เส้นนัสคาในเปรู เส้นนัสคาคือสถานที่ ที่มีผู้เชื่อถือเรื่องลึกลับมาเป็นเวลาหลายทศวรรษแล้ว ที่ราบสูงทะเลทรายที่ตัดกันเป็นกากบาทเส้นสายเหล่านี้อยู่มาอย่างน้อย 1,000 ปี สิ่งนี้มีบางคนพูดว่าดูเหมือนกับเส้นทางลงจอดในยุคสมัยใหม่
ภาพเหล่านี้มีความยาวเป็นไมล์หรือว่า2 ไมล์ครับและขีดเป็นเส้นทางตรงยาว มีบางสิ่งที่ทุกวันนี้เรามีปัญหาถ้าเราต้องการจำลองแบบมันโดยไม่ใช้การขนส่งหรือว่าอุปกรณ์ทางเทคนิคใดๆและคนที่มีชีวิตในเปรูเมื่อ 3,000 ปีก่อนจะทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไงกัน มันไม่มีคำอธิบายเลย
มันเป็นมากกว่าลานจอดยานอวกาศ มีสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากกว่านั้นถ้าคุณมองจากด้านบน ลิง แมงมุมและนกขนาดใหญ่กว่าสนามฟุตบอล มองไม่เห็นจากพื้นดินแต่มีชีวิตขึ้นมาเมื่ออยู่บนท้องฟ้า อารยธรรมยุคโบราณทำอะไรเช่นนี้ได้อย่างไรโดยปราศจากเครื่องมือยกเครื่องบินหรือแม้แต่ยานอวกาศ
จะต้องมีคนอยู่บนบอลลูนหรือไม่ก็เครื่องบินยานอวกาศหรือยานต้านแรงโน้มถ่วงเพื่อที่จะกำกับการวาดเส้นสายเหล่านี้ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราไม่อาจจะรู้ได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจกล่าวว่าเรารู้ก็คือเมื่อพวกเขาลงจอดนักบินอวกาศพวกนั้นมีงานต้องทำ จากเรื่องราวนี้ พวกเขาจะนำเราเข้าไปและแสดงวิธีการสร้างและใช้เครื่องมือ อย่างเช่นเลเซอร์ที่ใช้ในการตัดหิน เพื่อให้ได้แผ่นหิน ท่อนหินที่เรียบเกลี้ยงเกลา ท่อนหินนี้อาจนำมาใช้สร้างสิ่งปลูกสร้างที่ยิ่งใหญ่แห่งยุคโบราณ ที่ยังสร้างความประหลาดใจให้กับเรา อย่างเช่นพีระมิดของชาวอียิปต์ นักโบราณคดีเชื่อว่าพีระมิดมีอายุถึง 5,000 ปีแล้ว หินแต่ละก้อนน้ำหนักมากถึง 15 ตัน และในอเมริกาใต้ ประตูที่ทำขึ้นจากหินก้อนใหญ่พีระมิด และหินก้อนใหญ่ที่สูงถึง 13,000 ฟุต หลายร้อยปีหรืออาจจะกว่าพันปีก่อน แต่ละก้อนน้ำหนักมากถึง 130 ตัน แล้วคนธรรมดาจะใช้เทคโนโลยีประเภทไหนกัน ที่จะเคลื่อนย้ายก้อนหินเหล่านี้ แกะสลักและสร้างสีสันให้แก่มันได้ ดูเหมือนว่าจะใช้เทคโนโลยีทันสมัยเกินกว่าจะเป็นของบรรพบุรุษโบราณของเรา แต่ลวดลายที่อยู่ลึกเข้าไปในวิหารของอียิปต์ก็อาจจะให้เงื่อนงำที่น่าพิศวงแก่เรา ซึ่งเราไม่อาจมองข้าม แต่ก่อนอื่น เรื่องทั้งหมดนี้อาจจะบอกเราได้ว่ามีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่มนุษย์ต่างดาวส่งผลต่อเรา พวกเขาจะหวนกลับไปยังดวงดาวที่อยู่ห่างไกลอีกหรือไม่
Boys, I think we did a job we can be proud of.
หรือพวกเขาจะติดอยู่ที่นี่
Look at all the samples we got.
อาจจะมีพาดหัวข่าวใหญ่นะ เมื่อพวกเขาเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พวกเรานำกลับคืนมาให้กับพวกเขา
และจะมีลูกหลานของพวกเขามีชีวิตอยู่ร่วมกับเราหรือไม่ ในช่วงทศวรรษที่ 1930 เด็กหญิงวัยรุ่นคนหนึ่งได้พบถ้ำในเม็กซิโก เธอได้ไปเจอกับสิ่งที่น่าแปลกประหลาด หัวกะโหลกสองหัวที่ครึ่งหนึ่งฝังอยู่ในโคลน เมื่อเธอขุดมันขึ้นมา เธอก็ต้องประหลาดใจกับลักษณะของกะโหลกอีกอันหนึ่ง นี่อาจจะเป็นหลักฐานทางกายภาพได้หรือไม่ ที่จะบอกว่ามนุษย์ต่างดาวไม่ได้เข้ามาครอบครองโลกของเราเท่านั้น แต่มันได้เปลี่ยนแปลงเส้นทางของเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปตลอดกาล นักเขียน ลอยผายคิดเช่นนั้น
I believe that the Star Child.
ผมเชื่อว่าสตาร์ชายไม่ใช่มนุษย์แน่ๆ
บอกได้เลยว่าผมเชื่อ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ก่อนที่เราจะเรียนรู้ว่าจะมีหัวกะโหลกอันไหนที่จะเป็นข้อพิสูจน์ทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณนี้ เราจำเป็นจะต้องย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น
คุณต้องใช้เวลาอีกหลายวันในการวิเคราะห์คำนวณใช่ไหม
หลักฐานชิ้นแรกสุดในการค้นหาสิ่งที่นอกเหนือจากตัวเราของมนุษย์ เราอาจจะพบข้อเท็จจริงได้จากภาพวาดบนผนังถ้ำโบราณ เมื่อนักโบราณคดีเริ่มต้นศึกษาเรื่องราวที่บรรพบุรุษของเราได้สลักเอาไว้บนก้อนหินและผนังถ้ำ บางคนตั้งข้อสังเกตว่าภาพและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหลายอย่างดูจะไม่เข้ากับสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของเรา เป็นเรื่องยากที่จะอธิบายภาพเหล่านี้ได้ สิ่งที่ปรากฏอาจจะเป็นคนที่สวมชุดอวกาศสวมหมวกและมีสายอากาศ ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของการทำงานภาคสนามทางโบราณคดี ภาพเหล่านี้มีคำอธิบายที่ยอมรับได้
เมื่อเราเห็นวัตถุที่มนุษย์ทำขึ้น และมันดูเหมือนกับว่ามีเทพเจ้าแล้วก็มีใครสักคนลอยอยู่บนอากาศผมจะบอกว่านั่นแหละครับคือสิ่งที่ตรงกันกับสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับเรื่องราวการกำเนิดผมเดาว่าพวกเขาน่าจะพยายามที่จะพรรณนาถึงเทพเจ้าผมคิดว่ามันเป็นคำอธิบายที่ง่ายกว่าที่จะบอกว่ามันน่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวที่สวมอุปกรณ์แปลกๆมากกว่า
ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 อุปกรณ์แปลกในยุคสมัยใหม่ทำให้เราคิดถึงเส้นนาสคาในเปรู และสงสัยว่าใครที่ทำให้เกิดภาพเขียนลายที่น่าทึ่งเหล่านี้ โดยไม่มีใครหรืออะไรกำกับอยู่ด้านบน มีคนอื่นที่คิดไปว่าอาจจะเป็นเรานี่เองที่สร้างมันขึ้นมา เมื่อมนุษย์ต่างดาวจากเราไปเพื่อกลับไปยังดวงดาวที่เป็นบ้านของพวกเขา
เทพเจ้าจากไปครับ และผู้คนที่เหลืออยู่ต้องการ ติดต่อกับเทพเจ้าและต้องการให้ท่านกลับมา พวกเขา ก็เลยวาดภาพบนพื้นดินเพื่อจะบอกว่า เราอยู่นี่นะ ถ้าท่านปรารถนาจะกลับมาแล้วก็เราอยู่นี่แหละ
แต่ในช่วงทศวรรษที่ 1960 มนุษย์คนแรกได้ขึ้นไปบนอวกาศและได้เหยียบบนดวงจันทร์ ทันใดนั้นความคิดเรื่องสิ่งมีชีวิตจากดวงดาวอื่นที่เดินทางมา ก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นความคิดบ้าบออีกต่อไป ต่อมาทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณก็พร้อมจะถึงจุดจบของมัน เมื่อนักเขียนเอริช วอน ดานิเคนตีพิมพ์หนังสือทิศทานโลก Chariots of the Gods ในปี 1968
ผมเป็นผู้จัดการโรงแรมอยู่ครับ ตอนที่ผมเขียนเรื่อง Chariots of the Gods มันเป็นหนังสือที่มีอะไรบางอย่างผิดพลาดครับมีบางอย่างที่ทุกวันนี้ผมรู้ว่าผิด ไม่ใช่ทุกเรื่องแต่มีบางส่วนที่ผิด
จะถูกหรือผิดก็ตามแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ความคิดที่ว่าเมื่อหลายพันปีก่อนมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลกและเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์แห่งมนุษย์ไปตลอดกาลแต่เอลิชไม่ใช่คนแรกที่เผยแพร่ความคิดนี้ หลายทศวรรษแล้วมีผู้เชื่อถือในความคิดที่แย้งกันตั้งชื่อว่าทฤษฎีแพร่กระจาย ท้าพนันให้คาดเดาจุดกำเนิดของความชาญฉลาดของมนุษย์
ที่ที่เราพบความก้าวหน้าอย่างที่สุด มันเหมือนกับว่ามีแหล่งกำเนิดเดียวเนื่องมาจากโดยปกติแล้วผู้คนที่พูดได้เป็นคนโง่ ต้องหาวัฒนธรรมที่ฉลาดเป็นพิเศษ แรกเริ่มนักทฤษฎีแพร่กระจายชี้ไปที่อียิปต์ผู้ที่นิยมแอตแลนติส ชี้ไปที่จุดกึ่งกลางของแอตแลนติกไม่มันมาจากที่นั่นครับ อิลิสชี้ขึ้นไปข้างบน
ในช่วงกลางยุค 1970 ทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
Searching for a legendary planet
Enemy approaching 100 microns.
known as Earth.
Enemy closing 30 microns.
เป็นเวลาหลายสิบปี การติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว กลายเป็นเรื่องขาประจำตามหน้าหนังสือ โทรทัศน์และภาพยนตร์
Eons ago, or will it happen tomorrow?
ตลอดทั้งเรื่องที่น่าตื่นเต้นนี้คำถามหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเสียงเดียวกันท่ามกลางหมู่ผู้ที่เชื่อถือก็คือใครสร้างมหานครพีระมิดของอียิปต์ ยิ่งไปกว่าที่อื่นใดพีระมิดเป็นตัวแทนของความสามารถที่เหนือจินตนาการของสถาปัตยกรรมในโลกโบราณ วิลเลียมเฮนรี่นักเขียนเชื่อถือหลักฐานที่ว่าน่าจะมีใครอื่นเป็นผู้สร้างมากกว่าชาวอียิปต์
ผมคิดว่ามหาพีระมิดเป็นอุปกรณ์พลังงานขนาดยักษ์ มันสามารถรับและส่งพลังงานจากจุดที่อยู่ห่างไกลจากทั่วจักรวาลได้ หลักสำคัญก็คือสถานที่ตั้งของมหาพีระมิด มันตั้งอยู่ตรงกลางของพื้นที่โล่งกว้างมากทีเดียว
น้ำตาลไอซิ่งบนก้อนเค้ก ดูเหมือนว่ามหาพีระมิดจะอยู่แนวเดียวกันกับดวงอาทิตย์และดวงดาวในทางภูมิศาสตร์ของมันดูเหมือนว่าจะหันไปแนวเดียวกันกับตำแหน่งของดวงดาวในหมู่ดาวไถ อารยธรรมเมื่อ 5,000 ปีก่อนจะมีการคำนวณที่ก้าวหน้าขนาดนี้ได้อย่างไร แล้วเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น นักถ่ายภาพวิดีโอเทสเรน ได้เห็นปริศนาที่คล้ายกันในหมู่พีระมิดที่เทโอทิโฮคาน
ผู้สร้างที่นี่ควรวางแผนออกแบบที่นี่จะต้องมีความรู้จากสวรรค์ หรือไม่ก็ เทพเจ้าอาจสร้างมันขึ้นมาด้วยตนเองผู้วางแผนพื้นที่แห่งนี้อาจเป็นเทพเจ้านะครับ ที่จริงแล้วเทโอทิฮัวคานที่สถานที่นี้มาถึงดินแดนแห่งเทพเจ้าหรือว่าสถานที่ที่เทพเจ้ามาชุมนุมกันนั่นเอง
บางคนกล่าวว่าเมืองโบราณแห่งนี้สร้างโดยการจัดลำดับเหมือนกับระบบสุริยะของเราและพีระมิดเล็กๆก็ใช้แทนดาวพลูโต แม้ว่าเทโอทิฮัวคานจะมีอายุ 2,000 ปีมาแล้ว ดาวพลูโตก็ได้รับการค้นพบเมื่อไม่กี่ทศวรรษมานี้เอง
คำตอบก็คือ มีเทพเจ้าจากต่างดาวที่ลงมาจากสวรรค์และก็มอบความรู้ให้กับมนุษยชาตินั่นเองครับความรู้นั้นก็คือคณิตศาสตร์ และก็ดาราศาสตร์
เท็ดคิดว่ามนุษย์ต่างดาวที่เป็นกลุ่มเจ้าเรียกว่า อนูนาคีได้สร้างเทโอทิฮัวคานและสิ่งปลูกสร้างลึกลับเช่นนี้อีกมากมาย และพวกอนูนาคีคือใครและพวกเขามาจากดาวเคราะห์ดวงไหนเมื่อ 6,000 ปีก่อนอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลกชาวซูเมเรียนแห่งเมโสโปเตเมียป้ายแกะสลักที่บอกเรื่องราวของพระผู้เป็นเจ้าที่เรียกว่า อนูนาคีลงมายังโลกจากดินแดนที่พวกเขาเรียกว่านิบิรู พวกเขาได้ให้ของกำนัลแก่เรา นั่นก็คือเทคโนโลยีที่ทันสมัย และแบ่งปันความรอบรู้ให้กับดินแดนของเราเกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาล นักวิชาการส่วนใหญ่เรียกเทพเจ้าอนูนาคีและใช้ข้อเขียนของชาวซูเมเรียนในฐานะที่เป็นนิทานปรัมปราแต่ไม่ใช่ทุกคนที่คิดเช่นนั้น
เมื่อข้อเขียนโบราณได้กล่าวถึงสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดเหล่านี้ว่ามาจากท้องฟ้า เราน่าจะนำความคิด ในฐานะที่มันเป็นเช่นนั้นไม่ใช่นำความคิดในเชิงสัญลักษณ์หรือว่าการตีความครับเอาละครับพวกเขาอาจจะหมายถึงอย่างนี้ก็ได้ มัน อาจจะมีความหมายง่ายๆอย่างเช่นเฮ้ย มีอีทีมาเยี่ยมเราหรือไง
ไม่ใช่แค่อีทีที่มาเยี่ยมเรา จากทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณแท้จริงแล้ว มนุษย์ต่างดาวนี้เองที่สร้างสรรค์เราขึ้นมาเป็นเรื่องที่น่าตกใจเกินกว่าจะเชื่อมีข้อพิสูจน์อะไร กะโหลกโบราณนี้อาจจะเป็นหลักฐานว่า เมื่อหลายร้อยหลายพันปีก่อนมีมนุษย์ต่างดาวมายังโลกและมาสืบเผ่าพันธุ์ร่วมกันกับมนุษย์
พวกเขาเห็นมนุษย์ที่คิดว่าน่าจะดีพอก็เลยนำมาเป็นภรรยา
ปริศนาที่ว่าเรามาถึงดาวโลกได้อย่างไร เป็นส่วนสำคัญที่สุดของทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณ นักวิทยาศาสตร์กระแสหลักยอมรับว่ามนุษย์สมัยใหม่วิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษร่วมกันกับสัตว์จำพวกลิงใหญ่อื่นๆแต่โฮโมเซเปียนเดินอยู่ในโลกเป็นเวลากว่า100,000 ปีมาแล้ว เป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญสงสัยกันมานานแล้วว่า อะไรจุดประกายให้เกิดอารยธรรมใหม่ขึ้นมาเมื่อ 6,000 ปีที่แล้ว
ตัวเชื่อมที่หายไปก็คือ การแทรกแซงของมนุษย์ต่างดาวที่เข้ามาในยีนของเราครับ เพราะว่ามีสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนอย่างมาก การก้าวกระโดดอันยิ่งใหญ่ของเรา เกิดขึ้นจากในถ้ำ และทันทีทันใดนั้น เราก็สร้างพีระมิดขึ้นมามากมาย
ผู้สนับสนุนทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณได้อ้างว่า สิ่งที่จุดประกายให้กับอารยธรรมของมนุษย์นั้นมาจากอวกาศ เมื่อมนุษย์ต่างดาวได้โฉบลงมาจับมนุษย์ผู้หญิงของเราไป เรื่องนี้เป็นทั้งเรื่องรักและเรื่องลาจาก
การสืบพันธุ์กันภายในกลุ่มดำเนินต่อไปครับมีการพูดถึงเรื่องนี้ในพระคัมภีร์พระบุตรแห่งพระเจ้าลงมาและพบกับลูกสาวทรงเสน่ห์ของมนุษย์และอยู่กินกันจนให้กำเนิดบุตรออกมาในภายหลัง
บางทีแล้วพวกเขาอาจจะไม่ได้ทอดทิ้งเราไป นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณบางคนกล่าวว่าเรื่องราวของการสร้างสรรค์พวกเรานั้นไม่สวยงามเท่าไหร่นัก พวกเขากล่าวว่าเหมือนการถ่ายเทพันธุกรรม เรื่องราวการสร้างสรรค์ในยุคเริ่มแรกคือการที่เทพเจ้าซูเมเรียนได้สร้างมนุษย์ขึ้นจากหลอดแก้วโถและดินเหนียว แต่ถ้าเราเห็นด้วยกับทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณเทพเจ้าที่สร้างสรรค์นี้ไม่ใช่เทพเจ้าจริงๆแต่เป็นมนุษย์ต่างดาวต่างหาก ไม่ว่าพวกเขาจะสืบพันธุ์กับเรา หรือสร้างเราขึ้นมาจากดินเหนียวแต่เราต้องหาว่าทำไมจึงทำเช่นนั้น
The extraterrestrials
เมื่อพวกมนุษย์ต่างดาวไม่ยอมให้มือตนเองแปดเปื้อน แต่ต้องการที่จะมีกองกำลังบนโลกที่เชื่อฟังเขา แล้วก็ยังบูชาเขาด้วยเหมือนกับเป็นเทพเจ้า
พวกเขาต้องการกำลังคน
นักบินอวกาศโบราณมาที่นี่เพื่อเหตุผลอย่างหนึ่งก็คือทำเหมืองครับ และไม่ได้ใช้กำลังคนเพื่อขุดเหมืองเท่านั้น แต่ว่าใช้แรงงานคนเพื่อเลี้ยงสัตว์ ปลูกพืช พวกเขาเป็นทาสรับใช้เทพเจ้า
เราพบเงื่อนงำอย่างหนึ่งที่นี่ในประเทศจีน กับผู้คนที่น่าสนใจเรียกว่าโดรปา
ชาวโดรป้า พวกเขาได้อ้างว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์ต่างดาวที่ยังคงอยู่รอดบนโลกใบนี้
เรื่องราวเป็นเช่นนี้ ปี 1938 นักโบราณคดีได้ค้นพบที่ฝังศพแปลกๆในถ้ำใกล้กับชายแดนจีนทิเบต เขาพบโครงกระดูกเล็กๆแต่มีหัวกะโหลกขนาดใหญ่ เขาพบแผ่นจานหินแปลกๆมีคำจารึกเล็กจิ๋วอยู่ในร่องของจานหินด้วย แม้จะเป็นการค้นพบที่แปลกประหลาด แต่ไม่มีใครสนใจเรื่องนี้เป็นเวลา 20 ปีแล้ว เมื่อมีใครคนหนึ่งอ้างว่าตนเองอ่านคำจารึกนั้นออก พวกเขาเล่าว่าเป็นเรื่องราวของการตกลงมายังโลกของเราเมื่อ 12,000 ปีที่แล้ว
มันเป็นสิ่งที่ดูแปลกนะครับ พวกเขาสร้างสรรค์อารยธรรม หมู่บ้าน สร้างความเจริญรุ่งเรืองขึ้นต่อเนื่อง ทำการเกษตร และสุดท้ายพวกเขาก็กลายเป็นบรรพบุรุษของเผ่าพันธุ์ของชาวจีน
ข้ออ้างนี้น่าอัศจรรย์เพียงพอที่จะทำการสืบค้นกันต่อไป เราอาจไม่เคยรู้ความจริงว่ามีหลายคนอ้างว่าชาวจีนเก็บหลักฐานเอาไว้อย่างแน่นหนา
ทำไมชาวจีนถึงมีมากถึง 1,200 ล้านคนบนโลกใบนี้ครับ เพราะว่าพวกเขามาที่นี่ก่อนนะสิ
พวกเขาพบหัวกะโหลกอันหนึ่งที่ไม่เหมือนกับที่พบในประเทศจีน แต่ก็มีเรื่องเล่าที่คล้ายๆกัน แต่เราสามารถตรวจสอบกะโหลกนี้ได้ และอาจจะพบกับประวัติความเป็นมาของมันด้วย